ทำไมทหารกัมพูชาถึงใช้ปืนกลรุ่นนี้ และปืนกลรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยนะครับจากช่อง Khmer Army Today นะครับได้ปรากฏภาพทหารกัมพูชายืนถือปืนแบบนี้นั่นเอง โดยอาวุธปืนแบบนี้เนี่ยเรียกว่าปืนกลอเนกประสงค์แบบ พี เค เอ็ม นั่นเองนะครับ พี เค เอ็ม เป็นปืนที่ถูกออกแบบในยุคของสหภาพโซเวียตนะครับถูกใช้งานในหลายประเทศที่เป็นประเทศค่ายคอมมิวนิสต์ จุดเด่นก็คือมีการใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสอง นะครับ สามารถยิงได้สูงสุดถึง หกร้อยถึงแปดร้อย นัดต่อนาทีเลยทีเดียว และคาดว่ากัมพูชาจะมี พี เค พี แบบเพนเชงใช้อีกด้วยนะครับ เป็นแบบที่สามารถติดตั้งกล้องเล็งในเวลากลางคืนได้อีกด้วย และที่สำคัญนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ยสามารถขอยิงปืนกลแบบนี้ได้ตามสนามยิงปืนนะครับ เรียกได้ว่ากัมพูชาเนี่ยหารายได้จากการให้ชาวต่างชาติมายิงอาวุธสงครามในประเทศนั่นเอง ถึงแม้ว่าปืนกลรุ่นนี้จะมีการออกแบบมาตั้งแต่ในยุคโซเวียตนะครับ อย่างแล้วก็แล้วแต่ในปัจจุบันก็ถือเป็นอาวุธที่มีอานุภาพในการยิงต่อเนื่องได้ และมีอานุภาพในการทำลายที่ค่อนข้างดี สามารถติดตั้งบนรถถัง ยานพาหนะต่างๆได้ และใช้เป็นอาวุธที่สนับสนุนทหารราบได้เป็นอย่างดีนั่นเอง